เช้าดูวู้ดดี้
เอาอีกแล้ว
ทำไมถึงบ้าเพาะกายเอาจริง
เออ
ครับก็เป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วครับแล้วพอดีแต่ก่อนผมจะเล่นทุกวันเลยเตะบอลหรืออะไรสักอย่างพอดีแต่เข่าเสียฮะ
ๆเห็น ครับ ฮะ
ฮะ
ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นฟิตเนสแทน
ครับ
ตอนนี้แล้วก็ หลายๆคนคิดว่า มันจะต้องใช้เวลาเยอะในการเพาะกายแต่จริงๆแล้วไม่ฮะวันหนึ่งเราใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มที่ฮะ
ครับพี่
จากหุ่นปกติมีกล้ามนิดหน่อย
ครับ ครับ
ให้มันใหญ่บึกขนาดนี้ใช้เวลานานขนาดไหนถามหน่อย
ไม่นานอย่างภูผาเนี่ยครับก็ตอนแรกผอมมากเลยตอนพี่วู้ดดี้เจอจำได้ไหมฮะ
สุดๆอ่ะ ใช่
ใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนเอง
แล้วภูผาล่ะฮะเล่นตามพี่สงกรานต์หรือเปล่าเขาบังคับหรือเปล่าครับ
ก็มีเขาเป็นเทรนเนอร์ด้วยครับช่วงแรกๆก็เล่นกับเขา4-5
อ่า
วันติดๆเลยฮะ
แอปว่าไงบ้างได้ข่าวว่าไม่ปลื้มหุ่นกล้ามปูเนี่ยใช่ไหม
เออ
ฮะ
เอาจริงๆแอปตอนแรกงงๆป่ะ
ก็เขาก็ผู้หญิงนะเขาก็ไม่ชอบแบบจนเกินไปแต่เราเล่นบางทีเราเล่นเราต้องการจะ break limit ของเราเรื่อยๆฮะนึกออกไหมฮะมันก็เลยโตขึ้นตามแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับผมก็หยุดกินโปรตีนแต่ก็ยัง
ครับ
maintain อยู่
แต่นี่คุณภูผาบอส
นะครับ ก็ ว่า
สาวเยอะมากตั้งแต่มีกล้ามมีหุ่นเนี่ย ถูกไหมครับผม
เปลี่ยนไซส์เสื้อจาก M เป็น L แล้วเนี่ย
ไม่ถามเรื่องสาวไม่เสื้อ
อ๋อเหรอ
สาวเยอะมากแค่ไหนครับผม
ไม่มี
ไม่มีจริงเหรอพี่
ไม่มีฮะ
ไม่มีเลยฮะ
แล้วใครนะนางเอกช่องสาม
คุณมิ้น
มิ้น
เขาก็เป็นเพื่อน
ยังไงฮะ
ชลิดา
กัน
เอาจริงพี่เป็นเพื่อนกันเหรอครับ
จริงๆ
อ๋
เป็นเพื่อนกันนี่
จริง
อ
แหมคุณเขาเพิ่งรู้จักกันดูใจกันใครจะมาตอบว่าเป็นแฟนหรือภรรยาเหรอใช่ไหมนะแต่เรามีภาพเป็นหลักฐาน
ครับผม อ่า ใช่ใช่อันนี้ไม่ work ครับผม ฮะ
นะครับต้องบอกว่าภูผาเนี่ยอาจจะไม่ได้อินกับคุณมิ้น
ใช่ครับบอส
แต่พ่อของภูผานี่สิ
อ่ะ
เดี๋ยวดูภาพนะครับคุณพ่อเนี่ยดูมิ้นออกรายการ Tonight Show นี่
เอ๊ะ
เอ๊ ดูปลื้มนะ
คุณป๋าเนี่ยดูมิ้นออก
อ่า
Tonight Show ใช่ไหมและคุณภูผาก็ถ่ายไว้ด้วย
ครับผม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะลูกพ่อหรือลูกชายอยากดูมิ้นกันแน่ คือแบบนี้เขาเรียกว่าประกาศกล้องให้ทั้งโลกรู้ว่า
ใช่ครับผม
คนนี้เป็นของฉัน
อ่า
อ่า
ป่าเขาชอบดูรายการอย่างนี้อยู่แล้วฮะทุกคืนเลย
ครับ ครับ
อืม
<coughs> แล้วแบบเห็นน้องเขาเขียนว่าแบบเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ดูจะดูไม่รู้เรื่องผมเลยไปแซวว่าแบบเนี่ยพ่อผมดูนะพ่อผมรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะเป็นสโลแกนของรายการเขาเนี่ยฮะ
อ๋อ แหม
อืม
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องกันดีกว่านะครับซ้อหมีบอกว่าคนทางบ้านเนี่ยนะครับโพสต์บอกซ้อหมีใน Instagram
อ่า ครับ อืม
ใช่
มันคือยังไง
โอ้โห งงมากเมื่อ 3 วันที่แล้ว อยู่ดีๆแบบมีคนมาฟ้องในอินสตาแกรมว่าซอคะช่วยไปดูอินสตาแกรมของโบชยาดาหน่อยมีพาดพิงถึงเพชรกรุณพล
ครับ ครับ
ซอก็งงว่าอะไรเรื่องจบไปตั้งนานแล้วพาดพิงคืออะไร โอ้โหพอเข้าไปอ่านปุ๊บยาวมากอะแต่ซอขอสรุปสั้นๆนะคะ
อืม
เขาว่าไงครับ
ว่า คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีแฟนรายการเนี่ยไปชมรายการ Take Me Out Thailand ที่ช่องน้อยสีแล้วคือเพชรเนี่ยเขาก็แสดงตัวตนว่าเขาเป็นคนแบบโดนผู้หญิงทิ้งคือโดนทิ้งตลอดเวลา
ครับ ครับ ครับเอาเพชรไปเป็นแขกรับเชิญ่
ใช เพื่อหาสาวโสดคนต่อไปปรากฏว่า คนก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณโบได้ดูไหมคะเขาบอกว่าไม่ได้ดูแล้วคือคุณโบก็เลยแบบพรั่งพรูมาเลยว่าทำไมไปพูดแบบนี้คือเหมือนกับที่ผ่านมาคือเล่นละครตัวเองไม่ได้ทิ้งเขาเขาเป็นคนบอกเลิกมากกว่าก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาจนพอเพชรได้อ่านข้อมูลปุ๊บก็เลยแบบส่งกลับก็คือคอมเมนต์กลับมาซึ่งยาวมากเหมือนกันใช่
คอมเมนต์กลับไปด้วยเหรอ
อืม
เพชรคอมเมนต์กลับว่า
<coughs> ยาวมากคือก็อธิบาย
คุณโบและแฟนคลับมีคนส่ง IG ที่คุณต่อว่าผมมาให้ดูทีแรกผมก็คิดว่าจะปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนที่แล้วมาแต่คุณโบกลับไม่ยอมหยุดและคงเข้าใจอะไรผิดหรือคิดไปเองผมจึงคิดว่าผมคงต้องออกมาชี้แจง ก่อนที่บุคคลท่านอื่นจะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้นะครับชี้แจงว่าไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เล่าให้ฟังแบบว่าเขาไม่เคยพูดเลยส่วนใหญ่เนี่ยคนจะมันการสื่อสารมีทางเดียวไงเขาก็คิดว่าเขาต้องพูดบ้างเขาก็ชี้แจงว่าเขาไม่ได้เป็นคนบอกเลิกคนที่บอกเลิกคือพี่โบคุณโบเป็นคนบอกเลิกค่ะแล้วก็เวลาทะเลาะกันทุกครั้งเนี่ยเพชรไม่เคยหนีออกจากบ้านไม่เคยไม่คุยไม่เคยปล่อยให้โบร้องไห้คนเดียวคือพยายามรอที่บ้านเพื่อที่จะเคลียร์กันตลอดเวลาแต่กลับกลายเป็นว่าคุณโบเนี่ยออกไปข้างนอกบ้านไปอยู่กับเพื่อนเองมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลยไม่รู้ข้อมูลตรงนี้โบก็อ่านแล้วก็ตกใจว่าแบบหูทำไมเยอะขนาดนี้แล้วก็แล้วคุณโบชอบบอกว่าเพชรไม่รักจริงๆแล้วถ้าไม่รักเนี่ยจะไปตื่นไปส่งอาชีพทุกเช้าหรือได้ยังไงคือทำเพราะความรักนั่นแหละคือจริงทั้งสองคนก็รักกันในช่วงเวลาหนึ่ง
อืม อืม อ๋อ เออ
อ่ะเรื่องราวของเพชรกับโบจะยังไงต่อ
คุณโบ
ซอว่าต้องใช้เวลาวันหนึ่งซอว่าเขาคงกลับมาคุยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันได้แหละแต่ตอนนี้มันแผลมันสดอยู่ไงก็เหมือน
ครับ
อ่า
เป้กับแพนวันหนึ่งก็อาจจะกลับมาคุยกันก็ได้เหมือนกัน
ทีนี้เรื่องใหญ่เลยครับณเดชน์ยาย่า
อ่า
มันยังไงครับซ้อมหมี
โหยสงสารน้องมากคือซอก็ต้องขอเรียนตรงๆว่าเรื่องณเดชน์ยาย่าเนี่ยมันเป็นตำนานอ่ะมันมีมานานคือมันจะมีแฟนคลับแบ่งเป็น2กลุ่มชัดเจนมากคือกลุ่มที่อยากให้ทั้งสองคนรักกันในนอกจอและในจอจริงๆ
ครับ
อ่า
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่อยากคืออยากจะเก็บณเดชน์ไว้คนเดียวอยากจะเก็บยาย่าไว้คนเดียวคือก็จะมีและตอนนี้มันมีข่าวที่ว่าพอจากอินสตาแกรมมันคือทั้งสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันบ่อยไง
ครับ
ไปอเมริกาด้วยกันคือไปทำงานนะคะแล้วก็ไปทำบุญร่วมกันทั้ง
อ่า
ครับ
แม่ทั้งสองฝั่งด้วยคนก็เลยไปว่าน้องว่าแบบว่าอย่ามา
อืม
ว่า
ยุ่งกับณเดชน์ของฉันหยุดทำตัวแบบนี้แล้วคือโพสต์ด่าน้องมากแล้วบางรูปเนี่ยสงสารน้องมากคือ
โพสต์ด่าในอินสตาแกรมของยาย่าเหรอ
ใช่ยาย่าแล้วคือเป็นบางรูปเนี่ยเป็นรูปพ่อแม่ยาย่าเป็นพ่อภาพครอบครัวเขาก็ไปด่าเขาอีกซึ่งน้องเขาก็เสียใจบอกว่ามันเป็นพื้นที่ของยาย่าคือยาย่าแบบเสียความรู้สึกว่าทำไมต้องมาว่าเขาขนาดนี้อย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่ายาย่าที่น่าสงสารมากเธออายุน้อยมาก
<coughs> ใช่แต่เรียนเก่งมาก
และเท่าที่ผมทราบจากเพื่อนๆที่เป็นคณาจารย์อยู่ที่จุฬาเนี่ยคือได้ข่าวมาว่าตอนเดินอยู่มหาวิทยาลัยสมัยก่อนหรือเร็วๆนี้ไม่ทราบคนก็จะเหมือนกับมองหัวจดเท้า
อ่า ถูกต้อง
แล้วบอกว่า ดังนักเหรอแก
อืม
อุ้ยแรงอ่ะ
หยิ่งนะแกอย่างนี้เลย
ไปว่าน้องทำไม
จนกระทั่งน้องเนี่ยเสีย self แล้วคือสงสารนะคืออายุน้อยดังเปี้ยงภายในข้ามคืน
เออ
อืม
อ๋อก็
แล้วก็ต้องได้รับความกดดันจากสังคม
ใช
จากคน่ว่าผมว่ายาย่าเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารคนหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วคุณต้องเข้าใจว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีจิตใจและการที่คุณจะไปโพสต์ด่าว่าเขาอยากให้นึกถึงใจเขาด้วย
จริง
ต้อง
อืมใช
นะครับส่วนเขาจะเป็นแฟ่นกับณเดชน์หรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องของเขา
ใช่
เออ
แต่เราไม่รู้วันนี้เนี่ยอาจจะซีกันจะกลายเป็นเพื่อนรักไปแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
จนกลายเป็นเพื่อนรักไปแล้ว คือคบ
เพราะเจอกันบ่อยไง
พ่อแม่รู้จักกันหมด
ใช่
หรือลึกซึ้งแบบแฟนเลย แล้วมันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ
ถูก
ครับ
เอาจริงๆนะครับ
ถูก
เช้าดูวู้ดดี้